สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นคลิป Luna C คลิปที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบหก นะวันนี้ Luna แปดแปดแปด ของเราก็มาอัปเดตข่าวสาร Luna C ตลาดคริปโตนะฮะ เมื่อวานนี้ผมลงคลิปนะที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบห้า นะเสียงในช่วงแรกมันหายไปต้องขออภัยด้วยนะฮะ สรุปเมื่อวานนี้นะสหรัฐอเมริกาก็ได้ถล่มนะโรงงานอาวุธนิวเคลียร์นะของอิหร่านจำนวน สาม แห่งฮะส่วนอิหร่านเองก็ออกมานะบอกว่าไม่มีใครเป็นอะไรนะเพราะมันเป็นโรงงานเปล่านะก็ผมก็เลยมานั่งคิดนะฮะว่าจริงๆแล้วเนี่ยทรัมป์นะก็มีการแจ้งนี่หลายวันอยู่พอสมควรนะเขาอาจจะอพยพคนออกไปแล้วก็กลายเป็นการถล่มไปเพื่อนะเออเชิงสัญลักษณ์หรือเปล่านะถือว่าได้ทำทำลายอาวุธนิวเคลียร์ไปนะฮะอันนี้ก็เป็นความกังวลนะฮะของในตะวันออกกลางนะว่าตัวอิหร่านเนี่ยจะผลิตอาวุธนิวเคลียร์ได้หรือไม่ถ้าเกิดผลิตขึ้นมาได้นี่จะเป็นเรื่องใหญ่มากกว่านี้นะสหรัฐอเมริกาก็ใช้จังหวะนี้ในการถล่มนะก็อ้างเหตุผลเพื่อสันติภาพอ่ะก็ว่ากันไปนะฮะในเวลาที่มีข่าวร้ายนะหลายคนก็บอกไม่อยากดูพอร์ตจริงๆผมก็ใช้เวลากับการส่องพระนะฮะเออถ้าเกิดพอร์ตมันแดงไม่ต้องไปสนใจฮะปล่อยมันแล้วเราก็ไปนั่งทำในสิ่งอื่นนะเช่นดูซีรีส์นะตอนนี้ผมก็ใช้เวลาในการส่องพระเครื่องนะเออเป็นการลับสมองอย่างหนึ่งอันนี้ก็เป็นกิจกรรมยามรอเขาเรียกว่าถือเพื่อรอนะฮะ อีกเรื่องหนึ่งซึ่งมาเป็นข่าวที่มาประคองราคาคือปกติเนี่ยนะฮะถ้าเกิดมันมีข่าวร้ายอย่างเดียวไม่มีข่าวดีเนี่ยมันคงจะลงปืดๆไปแล้วแต่มันก็มีข่าวดีด้วยก็คือสุดท้ายแล้วรัฐเท็กซัสฮะก็ลงนามกฎหมายในวินาทีสุดท้ายอ่าเป็นการลงนามกฎหมายให้บิตคอยน์เป็นเงินทุนสำรองรวมถึงคริปโตตัวอื่นที่เข้าเงื่อนไขตามกฎหมายนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูในรายละเอียดกันนะฮะซึ่งนี่จะถือว่าเป็นเรื่องดีและเป็นผลระยะยาวฮะเพราะมันเป็นกฎหมายนะมันไม่ใช่คำสั่งฝ่ายบริหารนะฮะมันเป็นกฎหมายของสภาแล้วตัวเท็กซัสเองเนี่ยก็มี จี ดี พี อันดับแปดของโลกนะถือว่าไม่ธรรมดานะฮะก็เหมือนประเทศประเทศหนึ่งที่มีอันดับแปดนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญก็มีทั้งข่าวดีข่าวร้ายปนนะฮะแต่ในภาพรวมอย่างที่ผมบอกฮะว่าตัวแม็กเองก็ยังมองเป็นขาขึ้นนะฮะการย่อลงมาเนี่ยถ้าเกิดนะ เอ่อถ้าเกิดคุณเห็นนะฮะการย่อนะไอ้ตุ่มแดงๆที่คุณเห็นเนี่ยมันเป็นเพียงแค่สิวเล็กๆแต่บางทีลูกหลายคนบอกว่าสิวเล็กๆเนี่ยแต่เอาคอยละเนระนาดเลยนะบิตคอยไม่กระทบเลย นะฮะถ้าเกิดคุณดูนะอ่าตรงเนี้ยมันคือสิวเล็กๆนะจุดตั้งแต่ต่ำสุดเนี่ยคือตรงนี้นะฮะในปี สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นะคือตรงนี้อันนี้คือจุดที่มันย่อเล็กๆต้องใช้คำว่าย่อเล็กๆนะก็คือต่ำไม่ยังไม่ลงมาต่ำกว่าแสนนะแสนแสนสองพันนะนะถือว่าเป็นสิวเล็กๆแต่เอาคอยนี่ล้มระเนระนาดเลยนะเพราะว่าเอาคอยมันไม่มี วาฬนะมาเป็นนั่งร้าน มันก็มีเอาคอยอยู่ตัวหนึ่งนะก็คือ เอ็กซ์ อาร์ พี เนี่ยยังคง สอง ดอลลาร์แข็งโป๊กนะฮะหลายคนก็บอกว่านึกว่าจะทุบลงมานะเพื่อที่จะได้สอยของถูกสรุปก็ยืนอยู่ สอง ดอลลาร์ไม่แปลกเลยฮะคนที่ถืออยู่ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นคนมีเอ่อเขาเรียกว่ามีทุนนะเอ่อระดับกองทุน มีเงินสายป่านยาวพอแสดงว่าบุคคลที่ถือนะฮะ เอ็กซ์ อาร์ พี อยู่นี่ไม่ใช่รายย่อย เพราะว่าถ้าเป็นรายย่อยนะฮะปกตินะฮะตลาดถูกทุบขนาดนี้เนี่ยมันจะเหมือนฝูงผึ้งที่แตกคือ แต่อันเนี้ยสำหรับ เอ็กซ์ อาร์ พี เนี่ยแข็งโป๊กเลยที่ สอง ดอลลาร์ คืออย่าไปดูอัตราแลกเปลี่ยนเงินบาทฮะเพราะว่าอัตราแลกเปลี่ยนเงินบาทตอนนี้เนี่ยสามสิบสองนะตอนหนึ่งดอลลาร์นะมันทำให้บางทีเนี่ยบางวันนะฮะเราเข้าไปดูเหรียญเราก็คิดว่ามันลงใช่ไหมเช่นลูน่านะฮะลูน่าเนี่ยมันอยู่ระหว่างนะสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบนะแต่เอ่อเวลามันลงเนี่ยมันลงตามอัตราแลกเปลี่ยนในกระดานไทยพอเราไปดูกระดานไทยเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันมันลดลงใช่ไหมแต่จริงๆอ่ะราคามันเขาเรียกว่าออกข้างนะออกข้างก็อย่าไปกังวลมันมากครับผมก็ยังลุ้นอยู่ว่าเออนะเออราคาจะทรงไปอย่างนี้จนผมมีเงินสักก้อนจะไปซื้อเพิ่มก็ว่ากันไปนะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการเสี่ยงโชคนะเออยังไงซื้อพวกนี้เนี่ยก็ต้องทำใจด้วยอย่างหนึ่ง อ่ะอันนี้ก็ยังเป็นภาพใหญ่นะฮะภาพใหญ่ตัว แม็ก เองเนี่ยก็ยังมองว่าเป็นขาขึ้น ยังไม่จบรอบนะก็ต้องรอสองเรื่องฮะคือถึงจะมีข่าวดียังไงนะอย่างที่เราเห็นกันนะทรัมป์จะปล่อยข่าวดียังไงมันก็ไม่ขึ้นเพราะว่าสภาพคล่องคือเงินเนี่ยนะฮะมันไม่ไหลเข้าตลาดเลยมันเป็นแต่เงินกองทุนมันเป็นเงินธนาคารมันเป็นเงินของรัฐเอาเราดูนะฮะวันที่มันลงเพราะภาษีทรัมป์นะในช่วงนี้เนี่ยนะฮะไอ้ช่วงเขียวที่มันขึ้นมาเนี่ยเพราะมันมีสองรัฐนะฮะสองรัฐนะสองรัฐที่ผ่านกฎหมายอันนี้แค่สองรัฐนะฮะสองรัฐผ่านกฎหมายนะอันนี้เท็กซัสยังไม่มาเลยนะฮะเท็กซัสเพิ่งผ่านนะแล้วมาผ่านในวันเสาร์อาทิตย์อีกต่างหากนะไม่รู้ตั้งใจป่ะนะฮะวันธรรมดาไม่เซ็นนะมาเซ็นวันเสาร์อาทิตย์นะฮะอาจจะคุยกับทรัมป์แล้วบอกว่าเออ รัฐเท็กซัสไปลงนามวันที่ผมจะโจมตีอิสราเอลแล้วกันนะอย่างน้อยก็ประคับประคองตลาดคริปโตไว้บ้างไม่งั้นเดี๋ยวชาวคริปโตมาด่าผมตายเลยนะฮะ แล้วทรัมป์เนี่ยก็จงใจด้วยนะว่าถล่มในวันเสาร์อาทิตย์เพื่อไม่ให้กระทบตลาดหุ้น เดี๋ยวค่อยดูนะเดี๋ยวทรัมป์ก็จะมาบอกว่าอิหร่านนะฮะพร้อมที่จะเจรจาเพื่อประคับประคองตลาดหุ้นนะไม่งั้นเนี่ยนะฮะชุมชนตลาดหุ้นก็ด่าทรัมป์อีกนะฉะนั้นแล้วเนี่ยยังไม่มีสภาพคล่องคือสองกฎหมายนะฮะกฎหมายแรก นะ Big Beautiful นะกฎหมายที่สองกฎหมาย Stable Coin นะถ้าเกิดผ่านสภาแล้วแล้วมีผลบังคับใช้แล้วก็อาจจะเพิ่มสภาพคล่องให้กับตลาดได้อ่ะก็ดูกันไปอ่ะนะฮะ อีกประเด็นหนึ่งก็เป็น pattern ต่ำสุดนะจริงๆผมไม่ได้ให้ดูตรงนี้ฮะผมจะให้ดูตรงนี้ คือไอ้เส้นสีส้มเนี่ยนะฮะเมื่อไหร่ที่มันลงมาในกรอบสีเขียวนะผลสุดท้ายเวลามันเด้งอ่ะราคามันกลับทุกทีนะฮะตอนนี้เนี่ยนะฮะราคาบิตคอยน์เนี่ยมันร่วงลงมาในกรอบสีเขียวละ นะแสดงว่าหลังจากนี้มันจะเด้งนะฮะฉะนั้นก็ดูดูกันไปอันนี้เป็นภาพภาพนะของสายเทคนิคนะฮะอีกประเด็นหนึ่งเป็นระบบสภาพคล่องฮะ เอออันนี้มันก็เหมือนเป็นการกินตังรายย่อยเหมือนกันนะคือคุณดูนะฮะตรงไหนที่มีสภาพคล่องหนาๆเนี่ยนะฮะมันก็เหมือนงูกินหางอะขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงอะนะฮะไอ้ตรงนี้เนี่ยคือเป็นโซนที่ถูกพอร์ตแตกนะเมื่อคืนนี้คือจุดพอร์ตแตกของเอ่อของการถล่มเมื่อคืนนี้แต่ด้วยมีข่าวดีนะของรัฐเท็กซัสมาช่วยมันก็เลยออกข้างแทนที่มันจะลงต่อนะมันออกข้างนะเดี๋ยวถ้าคืนนี้นะทำให้ข่าวดีว่ามีการเจรจานะแล้ว เอ่อให้ข่าวว่าอิหร่านพร้อมที่จะเจรจาพร้อมที่จะเข้าโต๊ะเจรจานะราคาก็กลับไปอีกเพื่อที่จะไปเอาสภาพคล่องข้างบนนี้นะผมก็เลยคิดว่าไอ้ไอ้วานเนี่ยนะฮะที่เล่นงูกินหางเนี่ยมันเป็นคนที่อยู่ใต้เตียงวะเนี่ยนะฮะคือเหมือนจะรู้จริงๆอะนะฮะอ่ะอันนี้ก็ว่ากันไปนะ อีกประเด็นหนึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะเพราะว่าถ้าเป็นรัฐอื่นผ่านกฎหมายนะหรือประเทศอื่นผ่านกฎหมายเนี่ยเราอาจจะไม่พูดถึงมากนะคือจีนเนี่ยตัดออกไปเลยฮะเพราะจีนเขาแบนคริปโตอยู่แล้วตราบใดที่เขาไม่เปิดนะฮะเขากลัวที่เงินที่เขาปริ้นออกมามันจะไหลเข้าตลาดคริปโตนะถ้าเกิดลองอนุญาตสิเงินจีนวิ่งเข้ายิ่งกว่านะฮะอะไรนะเขาบอกว่าวิ่งเข้ายิ่งกว่าเอ่อคาสิโนที่ลาสเวกัสอีกนะฮะฉะนั้นแล้วเนี่ยจีนเนี่ยเขารู้นะว่าคนเขาเป็นยังไงฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยแบนเอาไว้ก่อนนะอย่างน้อยมันมีเล็ดลอดออกไปออกไปบ้างก็ไม่เป็นไรแต่รัฐเท็กซัสเนี่ยนะฮะถือว่าเป็นรัฐที่มี จี ดี พี เท่าๆกับแคนาดานะก็คืออันดับแปดนะฮะตอนนี้ก็ลงนามแล้วโดยเลือกที่จะลงนามในวันสุดท้ายคือวันที่นะ deadline นะตามกฎหมายนี้เนี่ยคือวันที่ยี่สิบเอ็ดนะยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองก็คือวันเสาร์อาทิตย์ ปัญหาก็คือผู้ว่าการรัฐเท็กซัสเนี่ยเลือกลงนามในวันนี้เนี่ยก็อาจจะผมก็อันนี้ผมคิดเล่นๆนะฮะทรัมป์อาจจะโทรหาว่าคือผู้ว่าคนนี้เนี่ยสนิทกับทรัมป์นะอาจจะโทรหาบอกว่าเออนะฮะวันนี้มันจะมีนะฮะการโจมตีที่อิหร่านนะอาจจะทุบตลาดเดี๋ยวคุณลงนามนะเพื่อประคับประคองตลาดไว้บ้างเดี๋ยวชาวคริปโตเนียนมันด่าผมแหลกลานเลยเพราะว่าลูกผมนี่ลงทุนไปเยอะนะอันนี้ก็ว่ากันไปนะฮะ อีกประเด็นหนึ่งนะฮะรัฐเท็กซัสเนี่ยเป็นรัฐที่มี จี ดี พี อันดับแปดของโลกแล้วก็ลงนามนะผมก็เช็คนะฮะว่าสรุปแล้วเนี่ยเขาจะเอาเงินมาลงทุนเท่าไหร่ เออมาลงทุนในตลาดคริปโตเนี่ยนะฮะซึ่งมีการรายงานในเบื้องต้นเนี่ยนะฮะจะมีการจัดสรรเงินประมาณ ยี่สิบเอ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐเพื่อเริ่มต้นอ่าเป็นการเริ่มต้นนะนอกจากนั้นเนี่ยจะได้เงินจากการจัดสรรโดยสภามันจะมีเงินเขาเรียกว่าเงินเริ่มต้น นะฮะเงินประเดิมประเดิมนะยี่สิบเอ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐนะหรือตีประมาณสักหกร้อยล้านบาทนะประมาณหกร้อยล้านบาทนะอันนี้เป็นเงินประเดิมนะหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะจะมีเงินนะที่ได้มาจากการจัดสรรจากสภานะฮะแล้วรายได้นะฮะโดยเฉพาะก็คือรายได้จากพวกนี้แหละผลตอบแทนจากการลงทุนอื่นนะแล้วก็เงินบริจาคนะฮะจากบุคคลที่อาศัยอยู่ในเท็กซัสนะซึ่งมันก็มีคนใน X นะฮะก็คือใน Twitter เนี่ยคาดการณ์ว่าหนึ่งปีเนี่ยนะฮะตัว เอ่อเท็กซัสเนี่ยจะลงทุนนะในบิตคอยหรือเงินหรือสกุลเงินดิจิตอลที่เข้าเงื่อนไขนะต้องเข้าเงื่อนไขของกฎหมายเขาก็คือหนึ่งนะฮะจะต้องมี จี ดี พี ห้าแสนล้านดอลลาร์สหรัฐพะมันไม่ใช่สิบสองเดือนนะยี่สิบสี่เดือนนะฮะอันนี้มันยังไม่ปรับปรุงนะคือกฎหมายใหม่เนี่ยเขาจะต้องใช้เวลาสองปี หมายความว่าจะต้องคงสถานะ market นะ market ภาพรวมเนี่ยนะฮะเออห้าแสนล้านดอลลาร์สหรัฐในติดต่อกันเนี่ยนะฮะยี่สิบ ยี่สิบสี่เดือนนะก็คือสองปีนะฮะถึงจะลงทุนได้ซึ่งตอนนี้เนี่ยมีทรัพย์สินอยู่ตัวเดียวเท่านั้นนะที่มีเงื่อนไขตามกฎหมายนี้ก็คือ Bitcoin สาเหตุก็คือ Bitcoin ขึ้นมาสองปีนะไม่ต่ำกว่า ห้าแสนล้านดอลลาร์สหรัฐนะเดี๋ยวเหรียญอื่นถ้าเกิดมันได้ อี ที เอฟ คือถ้าเหรียญอื่นเนี่ยมันได้ อี ที เอฟ เนี่ยมันจะมีกองทุนมาเป็นฐาน คือเหรียญที่มันไม่มีกองทุนมาเป็นฐานเนี่ยเวลามันขึ้นมันลงเนี่ยนะฮะมันจะเหวี่ยงไปตามอารมณ์ของนักลงทุน เหมือนเหรียญเอาคอยอื่นนะขึ้นสุดลงสุดนะฮะอ่ะนี่ก็ว่ากันไปนะก็บอกว่ามีเอ่ออันนี้เป็นการคาดการณ์ของคนในชุมชนนะฮะว่าอาจจะมีการลงทุนห้าร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับหรือประมาณสัก เอ่อ หนึ่งพัน ล้านนะหรือ หนึ่งพัน ล้านหรือ ใช่ไหมลองเอาคูณห้าร้อยดอลลาร์สหรัฐสิ ห้าร้อยคูณสามสิบสองนะตอนนี้เอ่อ หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านบาทนะ หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านบาทต่อปีอันนี้เป็นการลงทุนในในทรัพย์สินนะอ่าก็อยู่ที่เงินหลายหลายส่วนนะเอาว่ากันไปสำหรับรัฐเท็กซัสนะฮะ อีกประเด็นหนึ่งฮะอันนี้ก็เป็นเอ่อสำนักข่าวในไทยเราอะนะฮะก็บอกว่าเศรษฐานเอ่อเศรษฐีหน้าใหม่ ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยพุ่งวันละ หนึ่งพัน คนนะเกิดจากรายได้จากหุ้นเทคโนโลยีผมว่ารายได้จากคริปโตมากกว่ามั้ง คือแทง short เนี่ยคุณก็รวยแล้วอะนะคนอเมริกันนะนะฮะเพราะว่าคนอเมริกันเนี่ย ถ้าเป็นวัยรุ่นนะส่วนใหญ่จะเทรดคริปโตนะฮะ อีกประเด็นหนึ่งเมื่อวานนี้มันก็มีนะโปรเจกต์เหรียญตัวหนึ่งอะนะฮะล่มเหมือนลูน่าเลยนะเนี่ยแล้วก็ร่วงปืดลงมานะอันนี้ก็เขาเรียกว่าอ่า Luna pattern Luna pattern ต้องบอกเลยนะฮะว่าเหรียญบางทีเนี่ย คือผมก็มักจะพูดอยู่เสมอว่ามันเอาแน่ไม่ได้หรอกนะฮะตราบใดในเหรียญพวกนี้เนี่ยมันไม่มีระดับกองทุนหรือธนาคารมาจอยเนี่ยนะฮะโอกาสที่มันจะเป็นแบบนี้มันก็สูงเช่นถูกโจมตีถูกอะไรพวกนี้แต่ถ้าเกิดนะฮะกองทุนเนี่ยนะฮะเขามาลงทุนเนี่ยแสดงว่าเขาชัดเจนแล้วว่ามันจะปลอดภัยนะฮะก็พยายามลงทุนในเหรียญที่นะฮะมี อี ที เอฟ เป็นหลักนะเอา อี ที เอฟ เป็นหลักก่อนนะเพราะว่าเงินกระแสเงินที่มันสภาพคล่องมันมารอบแรกเนี่ยมันจะมาจาก อี ที เอฟ ถึงแม้ว่าทรัมป์เนี่ยนะจะออกกฎจะออกกฎหมาย Big Beautiful เนี่ยแต่เงินที่เข้ามันก็จะเข้าที่สถาบันการเงินก่อนนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยนะมันถึงจะมาเข้าในรายย่อยนะรายย่อยเนี่ยกว่าจะถึงเนี่ยมันก็ใช้เวลาอยู่เป็นเดือนสองเดือนนะฮะฉะนั้นเนี่ยต้องเน้นตัวที่มี อี ที เอฟ ก่อนนะอย่างที่ผมบอกฮะมันก็ตอนนี้เท็กซัสเป็นรัฐที่สามนะคือไอ้ตอนมันขึ้นมารอบที่แล้วเนี่ยมันเกิดจากสองรัฐนี้นะสองรัฐนี้เนี่ยนะฮะถ้าเกิดเราไปดูนะ เอ่อ เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูนะ ไอ้ที่มันลงมาตอนเมษาแล้วอยู่ดีๆมันกลับหัวขึ้นตอนราหูต้องเสาคู่มิตรใช่ไหมอ่าโซนนี้นะโซนนี้เกิดมาจากกฎหมายสอง สองรัฐนะฮะสองรัฐแล้วก็เอ่อ BlackRock ซื้อเพิ่มนะฮะรวมถึงนะของ Michael Saylor ก็ซื้อเพิ่มก็เลยทำให้เป็นนั่งร้านตรงนี้อันนี้คือการย่ออันเกิดจากวิกฤตนะฮะอิหร่านนะอ่าแล้วย่อเสร็จเนี่ยก็อาจจะไปต่อหลังจากนี้อันนี้ก็ว่ากันไปนะฮะสองรัฐนี้ผ่านนะทำให้บิตคอยขึ้นนะเดี๋ยวอีกรัฐหนึ่งนี้ผ่านนะนี่ก็น่าสนใจนะฮะ อ่ะก็ตอนนี้นะก็อย่างที่บอกฮะว่า เออสสเนี่ยพยายามดันนะร่างกฎหมาย Big Beautiful Bill เนี่ยนะฮะก็รอดูกันไปนะส่วน pattern ของ Doge ฮะใจเย็นๆฮะ ตัวจวันก็ยังมองว่า pattern Doge ก็ตามนี้แหละฮะเดี๋ยวมันก็ขึ้นนะ เออใครที่ คือระดับตรงนี้ผมว่ามันก็ถือว่าเป็นโซนที่ เหมือนจะของถูกนะแต่คุณก็ต้องดูอีกทีนะในทางเทคนิคนะว่ามันลงต่ำหรือยังนะถ้ามันลงต่ำแล้วมันเป็น pattern ขาขึ้นมันจะกระโดดเป็นกบเลยนะหนึ่ง สอง สามนะหนึ่ง สอง สามนะอันนี้ตาม pattern ของ trader นะฮะอันนี้ก็เท็กซัสลงนามในร่างกฎหมายนะอย่างที่บอกฮะว่าสุดท้ายทรัมป์ก็โจมตีฮะแต่เป็นการโจมตีโรงงานนิวเคลียร์นะมันไม่ได้เป็นการยิงใส่ประชาชนนะฮะเป็นมุ่งเป้าไปที่นะฮะโรงงานที่ผลิตเอ่อที่คิดว่าผลิตอาวุธนิวเคลียร์ เขาคิดนะเออจริงเท็จประการใดก็ว่าที่อเมริกาแล้วกันนะฮะแต่เขามองว่าถ้าเกิดไอ้สามแห่งนี้มันผลิตอาวุธนิวเคลียร์ได้เนี่ยมันจะเกิดปัญหา ก็อย่างที่บอกนะทรัมป์กลัวว่าถ้าเกิดผลิตได้ขึ้นมาเนี่ยไอ้ตรงนั้นจะไม่สงบเลยนะเขาก็กลัวพอเขากลัวเนี่ยเขาก็จัดเขาเรียกว่าตัดไฟแต่ต้นลมนะฮะผลสุดท้ายก็ ก็ต้องลุ้นนะว่าสุดท้ายแล้วคืนนี้ทรัมป์จะออกมาให้ข่าวดีเพื่อรักษาเขาเรียกว่ารักษาโมเมนตัมของตลาดหุ้นไหมไม่งั้นเดี๋ยวก็โดนด่าอีกนะฮะว่ามาเป็นประธานาธิบดีภาษาอะไรทำให้หุ้นตกนะฮะก็ก็โดนอยู่แล้วฮะไม่ต้องห่วงฮะ นะฮะคริปโตก็โดนนะฉะนั้นแล้วเนี่ยทรัมป์ก็คงจะต้องหาวิธีทำให้ตลาดมันนิ่งอยู่ให้ได้อ่าก็ดูกันไปอันนี้เป็นการ เอ่อแถลงการนะก็มาหมดเลยนะฮะเอ่อประธานาธิบดีรองประธานาธิบดีรัฐมนตรีต่างประเทศรัฐมนตรีกลาโหมนะก็ออกมาจากห้องนะที่มีการสั่งการนะฮะอันนี้ก็เป็นภาพการถล่มฮะก็คือยิงปึ้งเข้าไปเลยนะ เจาะลงไปใต้ดินนะหลังจากนั้นก็จะระเบิดนะฮะอ่านี่ก็คือเจาะจนไปถึงไอ้ห้องที่อยู่ข้างล่างแล้วก็ระเบิดนะ เอ่อตัวอิหร่านเขาออกมาบอกว่าเอ่ออะไรนะเขาขนคนออกหมดแล้วนะเขาอพยพกันหมดแล้วจริงๆเนี่ยผมก็มองนะว่าทรัมป์เองเนี่ยให้ข่าวเนี่ยมา สองสาม วันหรือเป็นเวลาหนึ่งอาทิตย์เนี่ย อาจจะเป็นเขาเรียกว่าข่าวใต้ดินนะบอกว่าแจ้งให้หลบนะแจ้งให้หลบคือให้อพยพก่อนน่ะ แล้วก็ แสดงแสนยานุภาพให้ชาติแถวนั้นเห็นว่าเฮ้ยอเมริกาจริงนะเออไอ้ฝั่งนั้นก็โจมตีคือมันเหมือนเป็นการให้ข่าวในลักษณะเหมือนเปิดทางให้มันไม่ได้ตั้งใจที่จะถล่มกันแบบ แบบไม่บอกล่วงหน้านะมันเป็นการบอกล่วงหน้านะไม่งั้นเนี่ยอิหร่านเขาไม่แถลงออกมาในลักษณะที่บอกว่าเขาก็ย้ายคนออกหมดแล้วนะก็ดูกันไปนะฮะอันนี้เขาเรียกว่ามันเป็นข่าวนะข่าวเขาเรียกว่าข่าวของ นักเจรจาที่อยู่ข้างล่างนะไม่ระดับเจ้าหน้าที่นะฮะ ว่ากันไปอันนี้นี่เป็นเรื่องของทรัมป์อีกเรื่องหนึ่งฮะวันนี้คุณ ซี แซด นะ คือนานๆทีผมจะเห็นแกรีทวิตทรัมป์นะ คืออย่างนี้ฮะคุณ ซี แซด เนี่ยแกรีทวิตพูดถึงไอ้กฎหมาย stable coin นะ คือ คืออันนี้เป็นสสนะฮะสสชื่อทิมนะทิมสกอตนะบอกว่าประธานาธิบดีเนี่ยพูดถูกถึงเวลาแล้วเราจะเป็นผู้นำในเรื่องในเรื่องร่างกฎหมาย stable coin เพื่อปกป้องนวัตกรรมผู้บริโภคและเสริมสร้างความมั่นคงของรัฐนะเออคุณ ซี แซด ก็รีทวิตนะน่าสนใจนะฮะเพราะอะไรเพราะว่า ยู เอส ที ซี Luna C ของเราเนี่ยนะฮะเอ่อเราก็มักจะมองว่าคุณ ซี แซด เนี่ยนะฮะเป็นพระบิดาใช่ไหม เออเป็นพระบิดานะเออ อย่าไปกินน้ำพระบิดาแล้วกันนะก็เป็นพระบิดาแห่ง Luna C นะก็ว่ากันไปนะฮะอันนี้ก็ถือว่าผมก็เออนานๆทีแกจะพูดถึงเรื่องนี้นะแต่เรื่องนี้สำคัญนะเพราะว่าระดับรัฐเนี่ยเข้ามาสนับสนุนอย่าลืมนะฮะกระทิง สามสี่ กระทิงที่แล้วเนี่ยระดับประธานาธิบดีไม่เคยสนับสนุนเลยมีแต่ด่านะแล้วก็ปราบปรามอีกต่างหากฉะนั้นเนี่ยครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งประวัติศาสตร์ อันนี้ก็เป็นภาพในห้องฮะที่มีการสั่งการนะ อ่ะดูกันไปนะฮะ เออก็พอสั่งการเสร็จถล่มเสร็จเรียบร้อยสามจุดเสร็จก็เดินออกมา ก็พร้อมกับขู่นะบอกให้เจรจา คือจริงๆอ่ะผมบอกเลยว่าทรัมป์เนี่ยเขาอยากให้เจรจานะไม่ใช่ไม่อยากหรอกอยากให้เจรจาแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็จำเป็นต้องทำลาย นะแต่การที่จะทำลายเนี่ยเขาก็คงจะแจ้งกันวงในว่าให้อพยพคนออก นะเพราะอพยพคนออกฝั่งนู้นเนี่ยให้สัญญาณก็บึ้มเลยนะบึ้มเสร็จแล้วก็ออกมาพูดบอกว่าเนี่ยถล่มแล้วทำให้ คนแถวนั้นเนี่ยสบายใจคืออย่างนี้ฮะ บางทีมันก็เป็นลักษณะที่เหมือนคล้ายๆว่าทำเพื่อให้คนแถวนั้นสบายใจ คือนึกออกไหมว่าคนแถวนั้นเนี่ยเขากลัวเหมือนเอาง่ายๆ คนแถวนั้นกลัวผี จริงๆมันไม่มีผีหรอก นะฮะคนกลัวนะแถวนั้นนะมันมีเอ่อกลัวผีนะกลัวผีมันจะหลอกนะฮะก็ทำไงอ่ะคุณเป็นคนที่รู้ว่ามันไม่มีผีหรอกนะ คุณก็ไปจัดการนะทำพิธีโน่นนี่นั่นนะทำให้คนแถวนั้นสบายใจพอคนแถวนั้นสบายใจก็ใช้ชีวิตตามปกติ นะฮะมันก็เหมือน ไม่รู้นะมันมีหรือเปล่านะแต่ปัญหาคือก็ทำไปฮะเพื่อให้คนแถวแถวนั้นน่ะนะฮะซึ่งมีหลายประเทศมากนะถ้าเกิดคุณไปกางแผนที่ดูนะฮะรอบๆอิหร่านเนี่ยก็จะมีซาอุใช่ไหมฮะซาอุคั่นอยู่นะ ขั้นอิสราเอลนะ อิสราเอลเนี่ยอยู่อยู่ติดทะเลนะ แล้วมีซาอุเนี่ยขั้นอีกทีหนึ่ง ไอ้คนที่กลัวเนี่ยผมว่ามันเป็นอาจจะหนึ่งอาจจะเป็นอิหร่านเอ่ออิสราเอลอะนะสอง ซาอุไม่คิดว่าซาอุจะกลัวเหรอนะซาอุก็ต้องกลัวบ้างแหละนะเพราะอยู่ติดกันนะถ้าเกิดเขาผลิตอาวุธนิวเคลียร์ได้จริงก็ทำไงอะนะฮะฉะนั้นเนี่ยนะมันก็เหมือนคนกำลังกลัวผีอ่ะคุณเป็นหมอผีอ่ะคุณก็ต้องไปทำพิธีให้คนแถวนั้นเนี่ยเขารู้สึกว่าเออผีมันถูกปราบแล้วนะอ่าคุณจะได้อยู่กันปกติสุขนะก็ดูกันไปอ่ะนะอันนี้ก็ว่ากันไปเพราะว่า ผมอ่านข่าวทั้งสองฝั่งนะคืออีกฝั่งหนึ่งนี่เขาก็บอกว่าขนคนออกแล้วนะ เอ่อไม่เกิดปัญหาก็ไม่รู้จริงหรือเปล่าคุณก็ต้องฟังอย่างระวังแล้วกันนะฮะอันนี้ก็ว่ากันไปนะฮะอีกประเด็นหนึ่งอ่ะมาดู เอ็กซ์ อาร์ พี กันสักนิดหนึ่งคือถือว่าเป็นเหรียญที่แข็ง ปกติเนี่ยนะฮะถ้ามันเป็นเหรียญเอาคอยตัวอื่นนะแล้วไอ้คนที่ถืออยู่ตรงเนี้ยตั้งแต่วันที่ชนะเลือกตั้งจนถึงปัจจุบันเนี้ยและถ้าคนที่ถืออยู่ตรงนี้เนี่ยนะฮะ เป็นรายย่อย นะโดยปกตินะถ้าเป็นรายย่อยนะเวลามันมีข่าวร้ายๆเนี่ยที่ทุบบิตคอยทีเนี่ยมันจะต้องลงกลับมาเขาเรียกว่าขึ้นไปเท่าไหร่ลงมาเท่านั้น แต่เหรียญนี้เนี่ยดูแปลกนะแล้วมันก็มีการเปิดเผยออกมาว่ามันมีการถือ เอ็กซ์ อาร์ พี ระดับหนึ่งล้าน ระดับหนึ่งล้าน เอ็กซ์ อาร์ พี นะหรือเป็นเงินง่ายๆเนี่ยก็ประมาณเกือบร้อยล้านบาท เออจำนวนเนี่ย สองพันเจ็ดร้อย กระเป๋ากว่านะบวกนะฮะ สองพันเจ็ดร้อย กระเป๋าบวก มันแสดงให้เห็นว่าคนที่ถืออยู่ตรงนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นวาฬ จะเป็นวาฬนะ คือปัญหาคือวาฬพวกนี้เนี่ยรู้อะไร นะเพราะว่าปกติเนี่ยนะถ้าเกิดทุบขนาดนี้เนี่ยมันลงมาแล้ว เหรียญบางเหรียญเนี่ยบางคนเอาคอยตัวอื่นเนี่ยนะฮะ ขึ้นไปเท่าไหร่ลงมาเท่านั้นแต่ เอ็กซ์ อาร์ พี ยืนสองดอลลาร์อยู่เงี้ยอ่ากดหนักสุดเลยก็ช่วงที่ภาษีของทรัมป์ใช่ไหมฮะลงมากสุดเลยคือหนึ่งดอลลาร์หกสิบเก้าแล้วก็เด้งกลับไปสองดอลลาร์เหมือนเดิมนะแล้วก็คือมันอาจจะร่วงเพราะรายย่อยบางส่วนนะแต่วาฬเนี่ยยังยังถือเพิ่มไปเรื่อยๆ มันแสดงให้เห็นว่าหนึ่งสภาพการแบบนี้เนี่ยมันเคยเกิดขึ้นกับ Bitcoin Bitcoin เนี่ยก่อนที่จะอนุมัติ อี ที เอฟ เนี่ยก็ขึ้นแบบนี้แหละฮะขึ้นมายืนรอโดยไม่มีเหตุผล นะเสร็จแล้วเนี่ยพอหลังจากนั้นเนี่ยพอ อี ที เอฟ ผ่านมันไปยาวเลยคือคนที่ถือตรงนี้อาจจะมองว่า อี ที เอฟ ผ่านแน่นะเพราะว่าเมื่อวานนี้เปอร์เซ็นต์ เอ็กซ์ อาร์ พี อี ที เอฟ เนี่ยมีโอกาสผ่านถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วใช่ไหมฮะ ประกอบกับนะเออหลังจากนี้เซกเนี่ยก็จะไม่ปราบปรามไอ้ตัว Ripple แล้วเพียงตอนนี้รออยู่อย่างเดียวคือการเปิดไฟเขียวของเซกนะฮะที่จะอนุมัติสองคดีของ Ripple เนี่ยจบแท้ๆเลยนะฮะไม่ได้แบบจบแบบ จูบปากกันนะแต่เป็นจบในทางศาลนะก็คือศาลเนี่ยนะฮะพิจารณาคำขอนะที่มีการขอขอแก้ไขคำพิพากษานะฮะถ้าเกิดศาลยอมแล้วแก้ไขให้ศาลอุทธรณ์อนุญาตให้ถอนอุทธรณ์นี่ก็จบไป อันนี้ก็เป็นประเด็นของ เอ็กซ์ อาร์ พี นะเพราะมันอ่างอยู่สองดอลลาร์ในแข็งโป๊กเลยนะก็แปลกดีเหมือนกันนะฮะสำหรับ เอ็กซ์ อาร์ พี นะถือว่าเป็นเหรียญเดียวนะฮะที่เห็นเอ่อคงอยู่นะไม่กดลงมามากกว่านี้ ส่วนอีกประเด็นหนึ่งก็นายกรัฐมนตรีของเยอรมันเรียกร้องให้อิหร่านเจรจาคือทุกประเทศรอบๆนั้นเนี่ยเอ่อยุให้เจรจานะอังกฤษนะฮะ คือคือผมมองนะว่าประเทศแถวๆนั้นนะฮะ ส่วนใหญ่เนี่ย ผมว่าอาจจะยกผู้เชียร์อเมริกาอยู่เป็นในๆคืออย่างที่บอกฮะว่าอาวุธนิวเคลียร์เนี่ยมันไม่มีผลมันมันมันอาจจะไม่ได้ถูกยิงมาแถวอเมริกาหรอก แต่พันธมิตรของอเมริกาเนี่ยนะเช่นอิสราเอลใช่ไหมฮะ ซาอุใช่ไหมฮะเออแล้ว ยู เอ อี นะแล้วก็ประเทศสารพัดประเทศที่อยู่ในกลุ่ม อี ยู พวกนี้ก็กังวล เพราะว่าอยู่ในโซนที่ตัวเองเนี่ยอาจจะโดนได้ ฉะนั้นเนี่ยนะฮะอเมริกาเนี่ยมีอาวุธยุทโธปกรณ์แสงยานุภาพเพียงพอที่จะทำลายได้นะแล้วก็มีเหตุผล ฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ ก็สะบึ้มระหึ่มนะแต่เป็นการเขาเรียกไงถล่มแบบมีเป้าหมายนะแล้วก็มีการแจ้งเตือนกันล่วงหน้าไม่งั้นคงไม่มีการคนอพยพคนออก แล้วก็การไปโจมเป็นการโจมตีในเชิงสัญลักษณ์และก็ออกมาให้ข่าวตอบโต้กันเป็นเชิงสัญลักษณ์ก็ต้องดูหลังจากนี้ฮะว่าจะเข้าสู่โต๊ะเจรจาได้ไหมเพราะอย่าลืมนะฮะ มันมีมันมีอันหนึ่ง นะอันนี้เป็นทวิตเตอร์ของคุณภูริศนะ เอ่ออันนึงนะที่ผมอ่านนะฮะจากการให้ข่าวของคุณภูริศเนี่ยเขาก็บอกว่า มันมีคนที่อยู่ฝั่งอิหร่านนะนะเขาก็พูดบอกว่าแล้วตัวอิหร่านคืออิหร่านเนี่ยไม่เคยขึ้นโต๊ะเจรจาเลยตั้งแต่แรกนะเดี๋ยวนะไม่รู้อยู่ตรงไหนนะฮะ เออผมอ่านเจอนะผมก็ลืมแคปเอาไว้นะแล้วก็ลืมอ่ะนี่นะฮะ อะไรนะ อารักซีแห่งอิหร่านย้ำนะฮะประตูการทูตเนี่ยต้องเปิดเสมอแต่ยังไม่ใช่เวลาสำหรับเรื่องนี้นะแล้วมันก็มีอันนึงอ่ะที่บอกว่าอะไรนะ เออ เออพูดว่า อิหร่านเนี่ยนะไม่เคยไปสู่โต๊ะเจรจาจริงๆจังๆนะรู้สึกจะอยู่แถวๆนี้นะฮะคุณก็ลองอ่านดูนะอันนี้ก็เป็นการให้ข่าวนี่ไงนะฮะอารักซีอารักซีแห่งอิหร่านตอบโต้อิหร่านจะกลับสู่โต๊ะเจรจาได้อย่างไร ในเมื่อเราไม่เคยออกไปตั้งแต่แรกเออก็ก็ถือว่าเป็นการเสียดสีนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอิหร่านเนี่ยไม่เคยเจรจาตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะเออแล้วจะไปไปโต๊ะเจรจาได้อย่างไรนะเพราะว่าตอนนี้ทุกคนอยากให้เจรจาหมดอ่ะอันนี้ก็เป็นการอัพอัปเดตข่าวสารนะภูมิรัฐศาสตร์ประจำวันนะก็อย่างที่บอกฮะไปหากิจกรรมยามว่างเพื่อรอทำนะผมก็นั่งส่องพระไปฮะก็ฝากไว้เท่านี้ฮะสวัสดีครับ